วันนี้เราจะทำกับข้าวนะคะทุกคนก็อยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ พอดีว่าไปเจอหน่อไม้มานะคะ ไปซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ เป็นหน่อไม้แบบนี้นะจ๊ะทุกคน ราคาอยู่ที่3ยูโร79เซนต์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นอ่อมหน่อไม้เห็ดนางฟ้า ซึ่งมันจะหน้าตาแบบนี้ อันนี้เราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้กัน ตัวเป้ไม่มีผักอะไรใด ๆ เลยทั้งสิ้นก็จะมีหน่อไม้อันนี้อันเดียวเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่าน มีหน่อไม้อย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน เป้ก็จะมีไข่มดแดงด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไข่มดแดงที่เป้เคยทำแบรนด์มาขาย แต่ว่าค่อนข้างจะเอาเข้ามายากมากๆเลยก็เลยเลิกทำไปแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไข่มดแดงแม่ติ๋มนะคะ เม็ดใหญ่อวบอันมากตอนนั้นเป้นำเข้าเป็นชื่อเป้เองเพราะว่าเป้ทำ Import Export เองใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแกงหน่อไม้พร้อมๆกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้อย่างที่เป้บอกว่า เป้จะใส่ตัวนี้ไปตัวเดียวแล้วก็เทไข่มดแดงลงไป เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันสิแซ่บบ่เด้อทุกคน ในนี้เนี่ยหน้าตามันก็เนี่ยประมาณนี้มันเหมือนว่ามีหน่อไม้ในน้ำยะนางอยู่แล้วด้วยนะคะ มีพงมีพริกมีเห็ดมีทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้แล้วไปตามเป้ไปหลังบ้านกันค่ะ ตอนนี้เป้อยู่ที่ร้านนวดนะ ก็เดี๋ยวจะทำหลังร้านเลยให้ดูกันชัดๆไปเลยจ้า ตามไปเลยจ้า โอเค ตอนนี้เราอยู่หลังร้านแล้วนะจ๊ะ เป้ก็จะตั้งหม้อนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ที่เป้รีวิวไปตะกี้นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าในขวดนี้มีอะไรบ้าง โอ้ แม่เจ้าควันขโมงเลยจ้า เป้เทหน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้เนี่ยจะเป็นหน่อไม้ในน้ำย่านางนะ แล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีพริก มีเห็ดนางฟ้า มีชะอม แล้วก็มีใบแมงลักนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง รสชาติก็กลิ่นนี่สุดยอดเลย เป้ใส่รสดีลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพื่อความนัวจ้า เสร็จแล้วก็จะคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่มดแดงแบรนด์แม่ติ๋มไข่มดแดงลงไปนะคะ นี่เป็นไข่มดแดงอวบๆเลยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเป้ก็จะเทไข่มดแดงลงไปในหม้อนะทุกคนนี่เลย โอ้โห ไข่มดแดงจุกๆ เน้นๆไปเลยจ้า ไม่ต้องสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าเราเลิกทำแบรนด์นี้แล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาต้มให้เดือดนะคะ คนไปให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเพื่อความแซ่บนัวของเรานะคะ นี่เป็นปลาร้าไหมนะทุกคน เป้ก็จะใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความนัว ปลาร้าไหมเนี่ยตำส้มตำอร่อยมากๆเลย เป้ชอบมากเลยนะทุกคนก็ไปหาซื้อเลยนะคะ อยู่เมืองนอกนี่สะดวกสบายทุกสิ่งอย่างจริงๆ สมัยนี้ ชิมก่อนจ้ะ โอ้โห น้ำลายไหล รสชาติแซ่บผ่านอยู่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเป้ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้จ้า